สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค เสี่ยงโชคนะคะไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า แอดมินก็จะพามาสรุปนะคะแนวทางรัฐบาลลาวพัฒนานะคะ ของงวดก่อนนะคะเนาะ สูตรสองนะคะก็ให้เข้านะคะ อันนี้คือสรุปนะพี่น้องสรุปก่อนนะคะ สรุปนะ แอดมินก็ให้เข้านะคะเด่นสี่นะคะ เสียดายหนึ่งสี่ไม่มีนะคะเด่นสี่ก็ให้เข้าสี่สองเนาะตัวเน้นตัวชอบให้นะคะก็ได้เฮกันเนาะ ส่วนสองสองนะคะไม่เอาเลยนะคะหลุดนะคะเสียดายมากเลยล่างเนาะ อันนี้มาหมดเลยนะพี่น้อง ตารางกำลังวันนะคะโอเคนะคะ เราก็มารับชมของวันนี้กันเลยจ้า สำหรับวันนี้นะคะ สายวิ่งก็จะมีห้า หก สี่ หนึ่ง ศูนย์ เก้านะคะแอดมินให้เด่นไปที่หนึ่งกับหกนะคะเด่น หนึ่ง กับหกนะคะเราก็มาเจาะหนึ่งกันนะคะก็จะเป็น หนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งแปดนะคะ ส่วนเด่นหกนะคะก็จะมีหกศูนย์ หกหนึ่ง หกห้า หกสี่นะคะ ส่วนชุดกันนะคะ ก็จะเป็นแปดศูนย์ สองเก้า หนึ่งเก้า หนึ่งสอง ห้าเก้า ห้าสี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสี่เก้าเนาะตัวไหนที่ไม่ได้กลับให้นะคะดูก่อนเนาะ ส่วนกันเบิ้ลนะคะ กันเบิ้ลก็จะมี ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า แปด แปดนะคะ ตัวที่แอดชอบนะคะก็จะเป็นหนึ่งศูนย์ หกสี่หกเก้าเนี่ยปากกาสีแดงขีดอีกแล้วก็จะเป็น หนึ่งห้า นะคะ แปดศูนย์หนึ่งสองสามสี่อีกคู่หนึ่งนะอีกคู่หนึ่งพี่น้อง สองเก้านะคะสองเก้าสองหก ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดเลิฟกดไลค์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า